สึนามิเป็นภาษาญี่ปุ่น มีความหมายตามรากศัพท์ว่าคลื่นท่าเรือ ศัพท์คำนี้บัญญัติขึ้นโดยชาวประมงญี่ปุ่น ผู้ซึ่งแล่นเรือกลับเข้าฝั่งมายังท่าเรือ แล้วพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยรายล้อมอยู่บริเวณท่าเรือถูกทำลายพังพินาศ สึนามิเป็นคลื่นน้ำขนาดยักษ์ มีกำเนิดมาจากใต้มหาสมุทร ระลอกคลื่นยักษ์เดินทางจากจุดกำเนิดเข้าสู่ชายฝั่ง เพื่อปลดปล่อยพลังงานมหาศาลที่แฝงอยู่ กำเนิดของคลื่นชายฝั่งธรรมดากับคลื่นสึนามิมีกำเนิดที่แตกต่างกัน โดยคลื่นทั่วไปเกิดจากกระแสน้ำขึ้นน้ำลงและกระแสลม แต่คลื่นสึนามิเกิดจากการที่น้ำในมหาสมุทรปริมาณมหาศาลถูกแทนที่ด้วยตัวกระทบอื่น
สาเหตุก็มีหลายๆสาเหตุนะครับ อันที่หนึ่งก็คือจะต้องมีแผ่นดินไหวนะครับ อันที่สองก็คือเป็นภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำนะครับ อันดับ3ก็คือเป็นโอกาบาตนะครับ โอกาบาตจากนอกโลกเข้ามาชนหรือตกในทะเล สาเหตุสำคัญที่เกิดคลื่นสึนามิ 90% ขึ้นไปก็คือแผ่นดินไหวใต้ทะเลนะครับ ซึ่งแผ่นดินไหวใต้ทะเลไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่แผ่นดินไหวใต้ทะเลก็จะเกิดคลื่นสึนามินะครับ คือหลักการสำคัญก็คือข้อหนึ่งก็คือความแผ่นดินไหวใต้ทะเลจะต้องมากกว่า 7 ริกเตอร์ขึ้นไป อันดับที่2ก็คือความลึกของแผ่นดินไหวอันนั้นนะครับ ต้องไม่มากกว่า 30 กิโลเมตร ซึ่งบางครั้งนะครับเราจะได้รับคำเตือนว่ามีแผ่นดินไหว 8 ริกเตอร์ แต่ไม่เกิดคลื่นสึนามิ เพราะสาเหตุที่อันที่2ก็คือความลึกนะครับ ความลึกถ้าลึกกว่า 30 กิโลเมตร ก็ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดคลื่นสึนามิได้ ซึ่งบางครั้ง การเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลน้อยกว่า 7 ริกเตอร์ ก็สามารถเกิดคลื่นสึนามิได้
คลื่นในทะเลโดยทั่วๆไปมีอัตราความเร็วประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อเกิดเป็นคลื่นสึนามิ อัตราความเร็วอาจสูงถึง 950 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเทียบเท่ากับความเร็วของเครื่องบินสมรรถนะสูง
คลื่นสึนามิ แบ่งระดับได้3ระดับนะครับระดับอ่อนระดับปานกลางแล้วก็ระดับ รุนแรงนะครับซึ่งระดับอ่อนก็ ประมาณ 0 เซนติเมตรถึง 30 เซนติเมตรถ้ามากกว่า30 เซนติเมตรถึง 1 เมตรก็เป็นปานกลางนะครับซึ่ง ที่หลังจากเกิดคลื่นสึนามิที่ผ่านมาเข้ามาบ้านเรานะครับก็จะเป็นลักษณะของรุนแรงนะครับคือมากกว่า 1 เมตรขึ้นไป ซึ่งความสูญเสียที่เกิดจากคลื่นสึนามิ สามารถทำลาย บ้านเรือนต้นไม้หรือว่าทำลายชีวิตได้เพราะว่าคลื่นสึนามิเป็นพลังงาน จาก การ เกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับซึ่งเหมือนเราโยนก้อนหินลงในน้ำ คลื่นที่เข้ามาก็จะเป็นลักษณะของคลื่นความสูงคลื่นมากๆเข้ามากระแทกเข้ามา ซึ่งคล้ายๆกับว่าเราเดินเข้าแถวนะครับ พอ คนหน้าหยุดนะครับแต่ว่าคนหลังไม่หยุด คนหลังไม่หยุดก็สามารถ ดันให้คนหน้าเข้าไปลึกเข้าไปในแผ่นดินบางครั้งลึกเข้าไปในแผ่นดินเป็น1 กิโลเมตรก็มีนะครับ
ผลจากแผ่นดินไหวล่าสุดในมหาสมุทรอินเดียนอกชายฝั่งเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียเมื่อปลายพุทธศักราช 2547 ทำให้หลายประเทศในทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกาตะวันออก ล้วนได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่เคลื่อนตัวด้วยแรงกำลังมหาศาล